โอเคครับ ก็เทปนี้ผมอยากจะมาแบ่งปัน บทความบางอย่างของหนังสือเล่มนี้นะครับ ดูเผินๆหนังสือเล่มนี้เหมือนจะเป็นแนวพัฒนาตัวเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผู้แต่งเล่มนี้เขามีความเข้าใจ เรื่องพระเจ้าเยอะมาก แล้วก็เขาแทรกความรู้เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าในแนวแนวทางของ Grace หรือของพระคุณนะครับ และผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากเลยอยากเอามาแบ่งปันเพื่อนๆที่ยังไม่เคยได้ยิน ข่าวประเสริฐที่เทศนาในแนว Grace นะครับ อันนี้มันก็คล้ายๆเป็นน้ำจิ้มนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆศึกษาคำเทศนาที่เป็นแนวพระคุณหรือแนว Grace เนี่ย ส่วนใหญ่จะในเรื่อง Harmony การเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า แล้วก็ มันมีแต่เรื่องบวกนะ โอเค เดี๋ยวผมจะ มันจะเป็นสั้นๆนะครับ แล้วผมคิดว่าเออนี้มัน work มากเลย เลยอยากเอามาให้เพื่อนๆฟังนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอธิษฐานที่ เอ๊ะทำไมส่วนใหญ่คริสเตียนมักจะอธิษฐานแล้วไม่ค่อยได้นะฮะ ทั้งที่ทั้งที่พระเจ้าบอกว่าขอแล้วจะได้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นบทความที่ตอบคำอธิษฐานค่อนข้างตอบคำถามค่อนข้างดีมากนะครับ สร้างความรู้สึกเพื่อให้บรรลุในสิ่งที่คุณต้องการก่อนอื่นคุณต้องมีความรู้สึกต่อสิ่งที่คุณต้องการราวกับว่าคุณได้ครอบครองสิ่งดังกล่าวแล้ว คุณอาจถามตัวเองว่าแล้วมันเหมือนกับการสวดอธิษฐานหรือเปล่า ก็เป็นไปได้ครับ แต่ไม่จำเป็นเสมอไป เราส่วนใหญ่ฝึกฝน สวดอธิษฐานด้วยวิธีที่แตกต่างกันไป เช่นบางคนอาจสวดว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าลูกเป็นคนแบบผู้อ่อนแอชีวิตลูกยุ่งเหยิงโปรดประทานพรช่วยเหลือลูกด้วยเถิด การสวดอธิษฐานเช่นนี้อาจไม่ช่วยให้เกิดผล นั่นเป็นเพราะหากคุณเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดหวังและอ่อนแอ และยังเชื่อว่าฉันเป็นคนเลวอีก ท้ายที่สุดคนจะสร้างให้เกิดประสบการณ์ตรงกับที่คุณรู้สึก เนี่ยก็คือหมายความว่า ลักษณะแบบนี้เป็นสิ่งที่คริสตจักรส่วนใหญ่มักย้ำเน้นกับสมาชิกนะครับ ว่าฉันเป็นคนบาป ฉันเป็นคนไม่ดี ฉันทำบาปอยู่เสมอพระเจ้าจะตอบฉันไหมเนี่ยครับ ก็เพราะว่าจิตสำนึกของคนบาปอยู่ในท่าน ท่านจึงขอแล้วไม่ค่อยได้นะครับ โอเคต่อ อ่าเลือนหายไปกับการถอดความ คุณอาจจะถามว่าถ้าการอธิษฐานแบบที่ได้ผลมากสุดคือการที่เราสัมผัสได้ถึงความรู้สึกว่าเราสมปรารถนาแล้วในสิ่งที่ต้องการ ถ้าเช่นนั้นทำไมถึงไม่มีการอธิบายเรื่องนี้อย่างละเอียดในคำสอนของคริสเตียน คำตอบมีอธิบายไว้ครับ แต่มันค่อยๆเลือนหายไปกับกระบวนการแปลและถอดความ อย่างเช่นในคัมภีร์ไบเบิล New King James ฉบับย่อ เราอ่านพบในหนังสือยอห์น สิบหก ข้อ ยี่สิบสี่ ว่า จงขอเถิดแล้วจะได้เพื่อความชื่นชมยินดีของท่านจะมีเต็มเปี่ยม จากประโยคที่ยกตัวอย่างที่คุณคิดว่ามีอะไรขาดหายไปหรือเปล่า จากประโยคที่ยกตัวอย่างนี้คุณคิดว่ามีอะไรขาดหายไปหรือเปล่า คราวนี้ให้ลองเปรียบเทียบกับเนื้อหาดั้งเดิมที่ว่า ขอโดยปราศจากแรงจูงใจแอบแฝง และจงห้อมล้อมตัวท่านเองด้วยคำตอบ แวดล้อมดูตัวท่านด้วยสิ่งที่ท่านปรารถนา เพื่อความยินดีของท่านจะเต็มเปี่ยม หรือพูดอีกนัยยะหนึ่งก็คือ ให้คุณรู้สึกว่าคุณแวดล้อมด้วยสิ่งที่คุณต้องการประหนึ่งว่าได้มันมาครอบครองแล้ว จริงๆประโยคนี้นะครับ มีคนตีความว่าเวลาอ่านไบเบิลเนี่ย หลักไวยากรณ์ของภาษากรีกเนี่ยมันสามารถอ่านสลับกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าประโยคนี้มันควรอ่าน มันควรอ่านใหม่ว่า เมื่อความชื่นชมดีของคุณมีอย่างเต็มเปี่ยม คุณจะขออะไรจากพระเจ้าก็จะได้ประมาณนี้หมายความว่าถ้า ท่านไม่มีความชื่นชมดีที่เต็มเปี่ยมเนี่ยขออะไรจากพระเจ้าก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าความชื่นชมดีหรือจอยเนี่ยมาก่อนการขอและได้ปรารถนานะครับ โอเควัฒนธรรมความเชื่อโบราณทั่วโลกต่างยอมรับใน เรื่องพลังแห่งความรู้สึก ชาวอินเดียแดงเผ่านาวาโฮเข้าใจเรื่องนี้ดี พวกเขาไม่ได้อธิษฐานให้ฝนตก แต่รู้สึกถึงสายฝนและกล่าวคำขอบคุณเมื่อสายฝนโปรยลงมา พระในทิเบต ในศาสนาพุทธรู้ว่ารูปแบบการอธิษฐานที่มีพลังที่สุดมากที่สุดก็คือ การสวดอธิษฐานถึงความรู้สึกว่าได้รับในสิ่งที่สวดอธิษฐานขอไว้เรียบร้อยแล้ว ในหนังสือ Secrets of the Lost Mode of Prayer โดย Gregg Braden ได้อธิบายถึงประสบการณ์ในภูเขา ทิเบตเอาไว้ บราเดนต้องการรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อพระทิเบตสวดอธิษฐาน มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อพระร้องเพลงสวด ทำไมต้องตีฆ้องสั่นกระดิ่งหรือร่ายมนต์ณ สำนักสงฆ์ที่สร้างด้วยหินอากาศหนาวเย็นมีความสูง หนึ่งหมื่นสี่พัน ฟุต บราเดนได้ถามเจ้าอาวาสว่าตอนที่เราดูการสวดอธิษฐานท่านทำอะไรครับ มันเกิดอะไรขึ้นในใจ ท่านเจ้าอาวาสตอบว่าสิ่งที่โยมได้เห็นคือสิ่งที่พระสงฆ์ทำเพื่อสร้างให้เกิดความรู้สึกภายในร่างกาย สรุปสั้นๆได้ว่าความรู้สึกคือการสวดอธิษฐาน ความรู้สึกคือการสวดอธิษฐานนี่แหละที่ผมเรียกว่าธรรมชาติของชีวิต ทำไมเราถึงเชื่อในการสวดอธิษฐานไม่ว่าจะเป็นมุสลิม ฮินดู พุทธ คริสเตียน หรือยิว รวมทั้งลัทธิหรือความเชื่ออื่น เช่นลัทธิยึดมั่นสุดศรัทธาสุดขั้ว Fundamentalist Orthodox ลัทธินอกรีต ลัทธิบารมีนิยม Charismatic ลัทธิบารมีนิยมใหม่ หรือ Metrosexual นั่นเพราะมันไม่เกี่ยวหรอกว่าคุณชื่นชอบสินค้ายี่ห้ออะไร หรือเข้าร่วมกับกลุ่มศาสนาอะไร และมันไม่เกี่ยวกับคำนิยามใดทั้งหมดนี้เกี่ยวกับความรู้สึก เมื่อความรู้สึกของคุณตรงกับเป้าหมายของคุณ หรือพูดอีกนัยหนึ่ง เมื่อคุณหมดความสงสัย คุณจะไปถึงเป้าหมายอย่างแน่นอน มีบางช่วงเวลาในชีวิตที่ผมคิดว่า หากผมเจ็บปวดทรมานมากพอแล้ว บางที พระเจ้าที่อยู่เบื้องบนจะรู้สึกสงสารผมบ้าง หรือพระเจ้าจะส่งเงินมาให้ผมสักหนึ่งล้านเหรียญก็คงจะดี แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดูเหมือนว่าคนส่วนใหญ่ที่ได้รับเงินหนึ่งล้านเหรียญจะเป็นคนที่มี มีหนึ่งล้านเหรียญอยู่แล้ว อย่างในคัมภีร์ไบเบิลเขียนไว้ว่าด้วยว่าผู้ใดมีอยู่แล้วจะเพิ่มเติมให้คนนั้นมีเหลือเฟือ การปฏิญาณตนหรือการกล่าว confirmation หรือการ affirmation นะครับ ก็คือการกล่าวออกมาด้วยเสียงดัง ให้หูตัวเองได้ยินนะครับ การปฏิญาณตนคือคำพูดเชิงบวกที่เรามักจะพูดด้วยตัวเองซ้ำไปซ้ำมา คุณอาจเคยได้ยินคำพูดว่า ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินหรือในทุกๆวันในในทุกๆทางฉันจะดีขึ้นและดีขึ้นไปเรื่อยๆ นี่ตรงกับพระคัมภีร์ไบเบิลที่บอกว่าความเป็นและความตายอยู่ที่อำนาจของปากกับลิ้นผู้ที่พูดมันจะรับผลของมันนะครับ บางคนถึงกับสาบานตน แต่บางคนที่บอกว่ามันเป็นการเสียแรงเปล่า แล้วมันเป็นเช่นนั้นได้อย่างไร นั่นเพราะว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่คำพูดแต่เป็นความรู้สึก การปฏิญาณตนโดยปราศจากความรู้สึก เป็นการกระทำที่เปล่าประโยชน์เหมือนสักแต่พูดลอยๆออกไปเท่านั้น หากคุณรู้สึกได้ถึงคำปฏิญาณของคุณและบอกกับตัวเองเป็นประจำว่าฉันมีฉันมีทุกอย่างที่ต้องการแล้ว หรือชีวิตของฉันดีขึ้นเรื่อยๆ หรือมีคนรักฉัน ฉันเป็นคนที่น่ารัก หรือฉันมีสุขภาพที่ดี หรือฉันร่ำรวย ดังนั้นเมื่อบอกตัวเองแล้วคุณจะต้องรู้สึกและเชื่อในสิ่งที่คุณพูดด้วยชีวิตจึงจะดีขึ้น พระวจนะของพระเจ้าพระเยซูตรัสว่าถ้าท่านเชื่อและกล่าวสั่งภูเขาว่าจงลอยไปทะเลไม่สงสัยในจะเชื่อเป็นตามที่สั่งท่านจะได้ตามคำสั่งนั้นจริงนะครับ ก็หมายถึงว่ากฎของชีวิตคริสเตียนก็คือกฎของความเชื่อนะครับ โอเค ทีนี้ก็จะมีตอนท้ายนี่ผมก็ว่ามันเป็นเรื่องหนึ่งเดียวกับพระเจ้าหรืออะไรประมาณนี้ ซึ่งก็จะสั้นๆเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ ซึ่งมันดีมากนะครับ โอเค ก็ลองสมมุติแป๊บหนึ่งว่าคุณเป็นพระเจ้าและคุณตัดสินใจจะสร้างมนุษย์ขึ้น มนุษย์เหล่านี้เปรียบเสมือนผู้สืบทอดเชื้อสายจากผู้ให้กำเนิด พวกเขาไม่ได้สร้างจักรวาล แต่มีประโยชน์อยู่พอสมควร พวกเขาเขียนเรื่องราวต่างๆ และประพันธ์ดนตรี ประดิษฐ์สร้างเฮลิคอปเตอร์และ ไอพอด สร้างเมืองต่างๆ และยังให้กำเนิดเด็กทารก ถ้าคุณเป็นพระเจ้าคุณจะออกแบบมนุษย์อย่างไร คุณจะออกแบบให้มนุษย์เหล่านี้เป็นเหยื่อผู้สิ้นหวังของโชคชะตาอย่างนั้นหรือ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ หรือคุณจะออกแบบให้โลกนี้มีมนุษย์ที่ค่อยๆเรียนรู้และตระหนักถึงพลังของตนเอง เพื่อสร้างประสบการณ์ในชีวิตของพวกเขา หากแผนการเป็นแบบหลังคุณคิดว่าอย่างไร คือกำลังจะบอกผมก็จะบอกว่าคริสตจักรส่วนใหญ่อะที่ผมเคยศึกษามา คริสตจักรแบบ fundamentalist เนี่ยมักจะทำให้คริสเตียนเนี่ยอยู่ในความรู้สึกของสภาพของผ้าขี้ริ้วมากกว่าการมีชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีอันนี้ถ้าถ้าแบบเราอยู่เป็นคริสเตียนมานานนะครับ เพราะส่วนใหญ่จะถูกเน้นย้ำเรื่องเราเป็นคนบาปหรือว่าพระเจ้าจะลงโทษเราอะไรเงี้ย มันเป็นการใส่ความรู้สึกแบบเขาเรียกอะไรวะพรมเช็ดเท้าหรือผ้าขี้ริ้วนะครับ แต่จริงๆแล้วพันธสัญญาใหม่เนี่ย พระเจ้าบอกว่าเราเราเป็นผู้ชอบธรรม แล้วก็เมื่อเราเป็นผู้ชอบธรรมเราก็จะมีชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมว่ามันตรงกับสิ่งที่บทความนี้ตรงกับสิ่งที่พระคัมภีร์โรมเขียนไว้นะครับ คือพระเจ้าสร้างให้เรามีชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี ไม่ใช่พรมเช็ดเท้านะครับ โอเค มนุษย์เหล่านี้อาศัยอยู่ในจักรวาลที่ดูเหมือนจะแข็งแรงเพียงพอ แต่เมื่อตรวจสอบแล้วพบว่ารากฐานของจักรวาลไม่ใช่อนุภาคของแข็ง แต่เป็นคลื่นพลังงาน พลังงานนี้กลับเป็นสิ่งเดียวกับความคิดของมนุษย์ ในจักรวาลแห่งนี้ภารกิจของมนุษย์ทุกคนคือรับผิดชอบต่อชีวิตของตนเอง โดยควบคุมความคิดและความรู้สึกของตน คุณชอบแนวความคิดนี้ไหม ผมว่าหวังว่าคุณจะชอบ เพราะนี่คือจักรวาลของเรา เอ็ดการ์ มิเชล นักบินอวกาศประจำยานอพอลโลกล่าวไว้ว่า หากเราเปลี่ยนความคิดว่าเราเป็นใคร แล้วมองตนเองเป็นผู้เหมือนผู้ให้กำเนิด ก็คือว่าจริงๆเราเป็นผู้ใดในพระคริสต์นะครับ เราเป็นเหมือนผู้ให้กำเนิดก็คือเราเป็น หนึ่งเดียวกับพระคริสต์หรือเป็นผู้สร้างประสบการณ์ที่สัมผัสได้ไม่รู้จบหรือเข้าถึงสภาวะแห่งการมีตัวตนที่เราเรียกว่าจิตใต้สำนึกได้แล้วก็เราจะเริ่มเห็นและสร้างโลกใบนี้ที่เราอยู่อาศัยให้แตกต่างออกไปได้อย่างมากมายกูรูด้านจิตวิญญาณสอนเรื่องนี้เสมอบางคนบางคนเกิดมาก็รู้จักเรื่องนี้เลยในขณะที่วิทยาศาสตร์กำลังไล่ตามหลังมามันฟังดูเกินจริงไปหรือเปล่าที่ว่าความคิดและความรู้สึกของเราสร้างให้เกิดประสบการณ์ในชีวิตมีตัวอย่างให้เห็นอยู่รอบตัวเราเรามาที่นี่เพื่อค้นหาพลังที่เป็นของเราเราไม่ใช่ทั้งเหยื่อเคราะห์ร้ายหรือหมากตัวหนึ่งแต่เราคือผู้สร้างร่วมกับพระผู้เป็นเจ้านะครับ คุณอาจสัมผัสเรื่องนี้ได้อยู่เสมอคุณไม่ใช่ใบไม้ที่ปลิดปลิวอยู่กลางสายลมคุณควบคุมโชคชะตาของตนเองได้ประโยคนี้ถ้าท่าน ศึกษามัทธิวบทสุดท้ายที่พระเยซูตรัสเนี่ย ผมว่ามันตรงตรงนี้นะที่บอกว่าสิทธิอำนาจทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดีในแผ่นโลกนี้พระเจ้าพระบิดาทรงมอบให้กับพระเยซูคริสต์แล้วหมายความว่าเมื่อพระเจ้ามอบให้กับพระเยซูคริสต์แล้วเราทั้งหลายเป็นพระกายของพระคริสต์เราก็มีสิทธิอำนาจร่วมกับพระบุตรพระเยซูคริสต์ด้วยนะครับก็คือเราสามารถที่จะ ครอบครองชะตาชีวิตของเราได้ร่วมกับพระคริสต์นะครับเราไม่ใช่เหยื่อ ไม่ใช่ว่า แล้วแต่พระเจ้าแต่ว่าพระเจ้าทรงประทานสิทธิอำนาจให้เรามีร่วมกับพระเยซูคริสต์นะครับฉันเป็นใครคุณคือเกล็ดประกายของของพระเจ้าหรือแหล่งพลังงานแก่นแท้ของตัวคุณคือความรักส่วนที่เหลือคือภาพลวงตาหรือความคิดที่ผิดผิดเป้าหมายของฉันคืออะไรเป้าหมายของคุณคือจงคิดให้เหมือนกับที่พระเจ้าคิดจงรักให้เหมือนกับที่พระเจ้ารักจงสร้างให้เหมือนกับที่พระเจ้าสร้างบทสรุปคุณคือดวงจิตที่มีประสบการณ์ทางกายภาพอะไรก็ตามที่ปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นความเบิกบานใจความอุดมสมบูรณ์แผลในกระเพาะอาหารหรือ เอฟ บี ไอ ทั้งหมดนี้คือผลสะท้อนจากความคิดและความรู้สึกที่คุณสร้างขึ้นในบางขณะคุณจะเข้าใจในที่สุดว่าคุณต้องรับผิดชอบต่อโลกความจริงในชีวิตของคุณจนกว่าคุณจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ได้อย่างถ่องแท้ชีวิตของคุณก็อาจเหมือนตกนรกทั้งเป็นหลังจากที่คุณเข้าใจแล้วชีวิตจะกลายเป็นเหมือนเกมที่ความฝันของคุณจะเคลื่อนที่เข้ามาคุณด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นความสุขมากขึ้นเรื่อยๆ กฎสำคัญของเกมชีวิตคือการยอมรับจงยอมรับตัวของคุณเองผู้อื่นและสถานการณ์ปัจจุบันของคุณการให้อภัยจงให้อภัยตัวของคุณเองและผู้อื่นการรู้สึกขอบคุณซาบซึ้งใจการอยู่กับปัจจุบันขณะการรู้สึกได้ว่าคุณบรรลุเป้าหมายแล้วการแทนที่ความกลัวด้วยความรักและความเอื้ออารีการรู้สึกมีความสุขหากคุณใช้ชีวิตโดยปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้คุณจะเพิ่มระดับพลังงานและค่อยๆมีพลังมากขึ้นไปเรื่อยๆคุณจะทำอะไรสำเร็จลุล่วงได้มากขึ้นทั้งๆที่ใช้ความพยายามน้อยลงคุณจะเข้าใจว่าแท้จริงแล้วไม่ใช่ตัวคุณหรอกที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้แต่เป็นพลังงานที่วิ่งผ่านคุณต่างหากก็คือหมายความว่าพระเจ้าสามารถเคลื่อนไหวผ่านเราได้นะครับเราเป็นภาชนะนะครับ จงจำไว้ว่าไม่มีใครถ่วงคุณไว้ ไม่มีใครสามารถถ่วงคุณได้หรอกครับ คุณไม่จำเป็นต้องมีข้อมูลมากมาย คุณไม่จำเป็นต้องเข้าสัมมนาให้เยอะแยะ หรือไม่ต้องขออนุญาตจากใคร คุณแค่ปรับแต่งชิ้นส่วนต่างๆ ในชีวิตที่คุณมีอยู่เท่าที่คุณจะมีเวลาทำได้ และรับรู้ไว้ว่าทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว เคล็ดลับชีวิตดี ภารกิจของคุณคือ จงรู้สึกดีเท่าที่จะทำได้ในทุกนาที ทุกชั่วโมงและทุกวัน เพราะนั่นคือธรรมชาติของชีวิต โอเค จบแล้วครับ ก็ถ้าใครสนใจเล่มนี้ก็ลองไปหาดูได้นะครับ ผมว่า มันเป็นหนังสือที่อ่านประกอบกับคำเทศนาแนวพระคุณได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ก็ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ